ครับผมสวัสดีครับพี่น้องชาวกลุ่มเกษตรมิตรรักกลุ่มเผาถ่านทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับวัชพลการช่างเตาเผาถ่านจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอำเภอห้วยผึ้งนะครับ วันนี้ก็ เปิดตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นตัวใหม่นะครับล่าสุดนะครับเป็น SS05 Plus Special นะครับตัวนี้ ก็ มี Request มาจาก วิทยาลัยนะครับเกษตรเชียงรายนะครับ ก็อยากได้เตาเผาถ่านนะครับที่มีระบบ การเผาถ่านที่รวดเร็วนะครับ ผมก็เลยจัด SS05 ให้นะครับแต่ว่าจะดีไซน์ท่อน้ำส้มควันไม้ให้อาจารย์นะครับเพื่อ ดูแล้วมีเสน่ห์นะครับเป็นสื่อการเรียนการสอนให้น้องๆนักศึกษานะครับจะได้ น่าสนใจนะครับผมก็เลยออกแบบให้นะครับเป็น ท่อน้ำส้มควันไม้นะครับ2ท่อนะครับตัวนี้นะครับ ก็ นี่นะครับหลักการการทำงานก็ง่ายๆนะครับเราเติมฟืนใส่ลงในถังนะครับถังนี้นะครับให้เต็มนะครับแล้วก็ ปิดฝานะครับปิดฝานะครับ ฝาปิดนะครับ ปิดฝาเข้านะครับนี่นะครับสมมุติว่าใส่ไม้เต็มนะครับใส่ไม้เต็มถังเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เราก็ ใส่นะครับ แล้วก็กิ๊บล็อกนะครับล็อก นี่ครับ ดีเขาเลย ดันเข้า เรียบร้อยนะครับล็อกให้เรียบร้อยนะครับนี่ แล้วก็ทำการจุดไฟนะครับจุดไฟด้านนี้นะครับนี่นะครับเป็นหน้าเตานะครับหน้าเตาด้านนี้นะครับสมมติว่าเรามีเชื้อเพลิงเราก็จุดไฟด้านนี้นะครับ หลังจากที่ไฟติดนะครับหลังจากที่ไฟติดเรียบร้อยแล้วก็มีเปลวไฟเราอยากเผาขยะเราก็มาเติมขยะด้านนี้นะครับ เราทำเพื่อให้สามารถที่จะกำจัดขยะได้นะครับโอเคนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือด้านบนนะครับด้านบนก็จะมีรอยแก๊ปอย่างนี้นะครับ แนะนำให้เราใช้ดินเหนียวนะครับปิด รอยรั่วตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ นำดินทรายมาเป็นฉนวนด้านบนนะครับ เททับเป็นหลังเตาให้ เต็มเลยนะครับเต็มฝาถังเลยนะครับก็ จะเป็นฉนวนกันความร้อนนะครับตัวนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากนะครับตัวนี้ก็คือ เพราะว่าเป็นสูตรสำเร็จของ SS05 ที่เราพัฒนานะครับ ใช้งานได้รวดเร็วนะครับไม้ก็สุกเร็วนะครับคายแก๊สได้รวดเร็วนะครับเพราะว่า มีท่อแฝดแบบนี้นะครับเขาก็จะ มี เนื้อที่ในการสัมผัสกับเนื้อไม้นะครับแผ่กระจายความร้อนใส่เนื้อไม้ได้ง่ายขึ้นนะครับก็เลยทำให้ส่งผลให้ไม้สุกเร็วนะครับคายแก๊สได้รวดเร็วนะครับท่อแก๊สผมก็ ใช้ ขนาด นิ้วครึ่งนะครับ นิ้วครึ่งนะครับ ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ สามารถที่จะ คายแก๊สได้รวดเร็วแล้วก็แรงขึ้นนะครับ ตัวนี้ดีไซน์นะครับออกแบบ ให้ทันสมัยนะครับนี่ครับเติมน้ำตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะควบแน่นนะครับ ให้เติมน้ำลงในกระบอกอย่างนี้นะครับ นี่ตัวนี้ทำเป็น2ท่อนะครับ เพื่อ ให้ดูสวยงามด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการควบแน่นได้หลายหลายช่องนะครับ ก็ทำให้ ได้น้ำส้มควันไม้นะครับ ได้เยอะขึ้นนะครับ ก็ เป็น สื่อการเรียนการสอนให้น้องๆนะครับ ตัวนี้ก็คือทำพิเศษให้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวแรกเลยนะครับ ที่คิดค้นตัวนี้นะครับ ก็อาจจะ มีออเดอร์ จากลูกค้าอื่นนะครับ ที่ให้ความสนใจแบบนี้นะครับ ดีไซน์ที่ทันสมัยขอให้ request มานะครับ บอกว่าต้องการแบบไหนนะครับ ต้องการน้ำส้มควันไม้ดีไซน์ให้หน่อยนะครับ ก็ได้หมดนะครับ ว่าขอให้ตั้งโจทย์มาให้ผมเลยนะครับ ว่าต้องการส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับ ต้องการหน้าเตาที่ใหญ่ขึ้นนะครับ หรือว่าต้องการทำระบบเผาถ่านเผาขยะ ให้ได้เยอะ เดี๋ยวจะดีไซน์ให้นะครับ พี่น้องนะครับ ก็ วันนี้ส่งเชียงรายนะครับ ก็คิวต่อไปก็เชียงใหม่นะครับ10ลูกนะครับ ทั้งหมด 10 ลูกนะครับ โอเคนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็เชียงใหม่ก็ทำอะไหล่ไว้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นงาน น่าจะ ประมาณวัน2วันเชื่อมให้เสร็จนะครับ แล้วก็เก็บงานอีก 2-3 วันนะครับ รวมประมาณ 5 วันนะครับ ก็คง ได้ส่งนะครับ โอเคนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เพจน้ำส้มควันไม้เพื่อเกษตรอินทรีย์นะครับ เพจหลักนะครับ แล้วก็ Facebook นะครับวัสพลมนุษย์พลังงานทดแทนนะครับ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับ 063 นะครับ 034 9728 0621465689 นะครับ พิกัดอำเภอห้วยผึ้งนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แวะเวียน มาทักทายได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ